ขนบธรรมเนียมประเพณีนะครับให้มีการสาดน้ำหรือการเล่นน้ำอย่างเป็นไทยจริงๆไม่ใช่เล่นเพื่อเอาความสนุกสนานเพียงอย่างเดียวแล้วก็รักษาภาพลักษณ์ของประเทศไทย
อ๋อครับ ครับ ครับครับ ครับ
นะครับปีที่แล้วเนี่ยก็คือมีการจัดระเบียบในเรื่องของการกวดขันร้านจำหน่ายสุรา
ครับ ครับ
การเปิดเครื่องเสียงมีการกำหนดเวลานะครับไม่ให้มันปล่อยเลยไปจนถึงตีหนึ่งตีสอง
ครับ อ๋อครับ
ซึ่งปีที่แล้วเนี่ยก็กำหนดเวลาเนี่ย4 ทุ่มนะครับแต่ปีนี้เนี่ยก็บีบเวลาลงเนื่องจากว่าต้องการให้คนเล่นเนี่ยคำนึงถึง
ครับ ครับ
เวลาที่จะเล่นด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็ความต่อเนื่อง
ครับ
เขารู้ว่ามันควรจะต้องเลิกกี่โมงเขาก็จะได้เตรียมพร้อมมาอยู่แล้วว่า
ครับ
อย่างปีที่แล้วเนี่ยบางทีอาจจะมีการประชาสัมพันธ์น้อย
ครับ
นะครับประชาชนก็ยัง อาจจะไม่ได้หยุดตามเวลาที่เรากำหนดนะครับแต่ปีนี้เนี่ยประชาชนได้รับความร่วมมือจากประชาชนเพราะมีการประชาสัมพันธ์อย่างมากทำให้ห่วงเวลาของการเล่นน้ำเนี่ย
ครับ ครับ
เป็นตามที่เรากำหนดนะครับส่วนที่2ในเรื่องของการดูแลเนี่ยก็มีการจัดเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่เทศกิจแล้วก็หน่วยงานของภาครัฐภาคเอกชนต่างๆเข้ามาดูแลประชาชน
ครับ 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 ครับ
ในปีนี้เนี่ยถนนสีลมเองที่มีการเล่นน้ำสงกรานต์เนี่ยจะเกิดเหตุ แทบจะน้อยมากนะครับในการรับแจ้งจะมีก็แก๊งกรีดกระเป๋าอยู่ไม่กี่รายซึ่งสามารถจับกุมได้
น้อยมากครับ ครับ อ๋อจับกุมได้ด้วยครับครับ
ใช่ครับมีการจับกุมได้แต่ส่วนมากแล้วจะเป็นในเขตของพื้นที่ของทุ่งมหาเมฆ
อ๋อครับ มาอย่างนี้ต้องถือว่าทั้งท่านรองเองท่านสวัสดิ์ นะฮะปราบปราม เขาเรียกว่าดูแลกันอย่างสแกนในพื้นที่เลยผมมองงี้นะ ต้องฝากกลับไปที่ท่านผู้บัญชาการบอกว่าคนที่จัดระเบียบจัดการอย่างนี้ได้ดีเนี่ยต้องบำเหน็จรางวัลหน่อยหรือไม่งั้นอาจจะมาเป็นในอนาคตจะมาเป็นผู้กำกับอยู่ที่โรงพักนี่อีกก็จะดีนะครับก็ต้องถือว่า จริงๆครับเทศกาลของ กรุงเทพเนี่ยนะครับสีลมเนี่ยต้องเรียนอย่างนี้ว่า มันมีความหลากหลายของคนที่เข้ามานะครับแล้วก็อาชญากรรมก็มีแฝงเข้ามา ในพื้นที่ด้วยนะครับก็ต้องถือว่าเป็นความสามารถของท่านอยากเรียนบอกท่านอีกสักนิดนะว่าในสน.บางรักเนี่ยนะครับท่านมีอะไรที่จะฝากท่านผู้ชมเพื่อฝากเกี่ยวกับเรื่องของการประชาสัมพันธ์นะครับแล้วก็ให้พี่น้องประชาชนทราบกับ พี่น้องประชาชนอยากจะมีโอกาสได้มาติดต่อสื่อสารกับทางสน.บางรักเนี่ยติดต่อมาด้วยวิธีไหนได้บ้างครับท่านครับ
คือในเรื่องของการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.บางรักเองนะครับก็ยึดตามนโยบายของท่านพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วนะครับ ท่านผบ.ตร.ที่เน้นประชาชนเป็นศูนย์กลางในการทำงานเพราะงั้นเนี่ยความเดือดร้อนของประชาชนเนี่ยก็เป็นเรื่องที่เร่งด่วนที่ทางสถานีตำรวจนครบาลบางรักเนี่ย
ครับ
จะต้องทำการแก้ไข
ครับ
นะครับโดยเฉพาะยิ่งเนี่ยเราก็จะมาปรับในเรื่องของการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ครับ
ให้เป็นตำรวจมืออาชีพนะครับเพื่อความผาสุกของประชาชนนะครับ
ครับ
เพราะว่าพร้อมที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆให้กับประชาชนได้โดยตลอดนะครับ
ครับ
แล้วก็ในเรื่องของ การติดต่ออาจจะเข้ามาดูในเรื่องของเว็บไซต์บางรัก เว็บของสน.บางรัก
ครับ
ครับซึ่งเดี๋ยวทางอาจจะฝากรบกวนทางสถานีช่วยขึ้นโปรโมท
ได้ครับเดี๋ยว เราขึ้นให้ได้ครับ
ว่าติดต่อได้ไงเนี่ยเป็นดูภาพในการทำงาน
ครับ
แล้วในเมื่อการเข้ามาติดต่อเนี่ยมันก็จะมีเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ของสน.เนี่ยให้คำแนะนำในเรื่องของการติดต่ออยู่นะครับ
ครับ ครับ ครับก็ต้องถือว่านี่เป็นช่องทางแล้วช่องทางที่ติดต่อทางเบอร์โทรศัพท์ของทางโรงพักมีเบอร์ไหมฮะ
มีครับก็02 นะครับ238
ครับ
4436นะครับจะเป็นเบอร์ของเจ้าหน้าที่
อ๋อ ศูนย์
สามารถรับแล้วก็
ตลอดเวลา 24 ชั่วโมงเลยใช่ไหมครับแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลแล้วก็ทางท่านสารวัตรปราบปรามก็จะส่งลูกน้องลงไปเจ้าหน้าที่ตัวเองไปดูด้วยอะไรด้วย
ครับใช่ครับใช่ครับ เจ้าที่ไปดูสายตรวจอะไรไปแก้ไขปัญหาเบื้องต้นนะครับ
ครับครับก็ต้องถือว่าวันนี้ครับท่านผู้ชมครับเรามีโอกาสได้เข้ามาในสน.บางรักนะครับแล้วเราก็ได้มีโอกาสได้สัมภาษณ์ ท่านรองผู้กำกับการนะครับก็ได้มีความรู้เพิ่มขึ้นมากมายว่าในโรงพักทำอะไรบ้างภารกิจมากมายเหมือนกันครับนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ต้องขออนุญาตกราบขอบพระคุณท่านรองผู้กำกับการและท่านสารวัตรและท่านรองสารวัตรนะครับว่าวันนี้เนี่ยเรามารบกวนท่านเท่านี้นะครับแล้วก็ ในโอกาสต่อไปก็คงจะมาเยี่ยมเยียนท่านอีกนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
และในช่วงหน้านะคะ เราค่ะก็จะได้ไปพบแล้วก็พูดคุยนะคะ กับท่านผู้กำกับค่ะสน.บางรักนะคะ ท่านพันตำรวจเอกราชพลบุญนาคค่ะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยพี่กฤษนะคะ ก็ได้ไปเตรียมตัวอยู่บนห้องของท่านเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยจะพูดคุยเรื่องอะไรกันนั้น ติดตามสักครู่เดียวค่ะ
ท่าน
อยู่ตลอดเวลาครับกินนอนที่โรงพักนะครับผมพักอยู่ที่นี่ครับ
โอ้โห จริงนะครับ
ครับผมครับ
แหมต้องถือว่าเป็นคนที่ทุ่มเท
เพราะว่าต้องคอยกำกับช่วยเหลือผู้ใต้บังคับบัญชาเวลามีเหตุกรณีสำคัญต้องไปช่วยกันดูแลครับเราทำงานกันเป็นทีมก็ตอนนี้จัดทำโครงการเกี่ยวกับล่ามภาษากลาง
ในเรื่องการทำงานจริงๆนะฮะ ครับ ครับ
นะครับมีจัด
เกียรติตำรวจของไทยเกียรติวินัยทหารมั่นคงต้านศัตรูพิทักษ์สันติราษฎร์นั้น ตัวจะตายก็หลังพันไม่เคยคำนึงถึงชีวัน เกียรติตำรวจของไทยเกียรติวินัยทหารมั่นคงต้านศัตรูพิทักษ์สันติราษฎร์นั้น ตัวจะตายก็หลังพันไม่เคยคำนึงถึงชีวัน เข้าประจันเราร้ายเพื่อประชา
กลับเข้ามาสู่ช่วงที่ 3 ของรายการกันแล้วนะคะ กับช่วงสน.เปิดใจค่ะ และในช่วงนี้อย่างที่บอกไปนะคะว่าพี่กฤษเนี่ยได้ขึ้นไปเตรียมตัวรอที่จะสัมภาษณ์นะคะ ท่านผู้กำกับสน.บางรักเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ กับการให้เกียรติให้สัมภาษณ์ครั้งนี้กับท่านพันตำรวจเอกราชพลบุญนาคนะคะ เพราะฉะนั้นพร้อมแล้วเดี๋ยวเราขึ้นไปสัมภาษณ์พร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ
วันนี้เราได้พาท่านผู้ชมมาพบกับท่านพันตำรวจเอกรัชพลบุญนาคผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลบางรักครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ต้องขออนุญาตมาพูดคุยกับท่านแบบเปิดใจกันสักนิดนะครับว่า ท่านผู้กำกับเองมาเป็นเขาเรียกหัวหน้าหน่วยของสถานีตำรวจนครบาลบางรัก
ครับ
นะครับ ภารกิจของท่านอะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวคงต้องถาม ก่อนอื่นนะครับขออนุญาตถามท่านก่อนนะครับว่าประวัติรับราชการของท่านนะครับตั้งแต่เริ่มต้นนะครับจนถึงมาอยู่ในส่วนของผู้นำหน่วยตรงนี้นะครับว่ามี
ครับ
ภารกิจต่างๆมาอย่างไรบ้างครับท่านครับ
ประวัติที่เคยรับราชการก็เคยดำรงตำแหน่งเป็น รองสารวัตรป้องกันปราบปรามอยู่ที่สถานีตำรวจภูธรอำเภอบางบ่อ
อ๋อครับ
จังหวัดสมุทรปราการเมื่อปี 2535 นะครับแล้วก็
ครับ
หลังจากนั้นก็ขยับมาได้เป็นนายเวรผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด
ครับ
สมัยท่านพลตำรวจเอกเพียวพันธ์ดามาพงศ์เป็นผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดนะครับ
โอ้ครับครับ ครับ
จากนั้นก็ถูกหลังจากนั้นก็โยกย้ายลงไปเป็นสารวัตร
ครับ
ป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจนครบาลพระโขนง
ครับ
อยู่ประมาณสัก3 ปีเศษๆนะครับแล้วก็
ครับ ครับ
ได้ย้ายไปเป็นสารวัตรสืบสวน สถานีตำรวจนครบาลลำหินสารวัตรธุรการ สถานีตำรวจนครบาลบางซื่อตามลำดับ
ครับ
ก็ได้รับเลื่อนยศสูงขึ้นอีกครั้งหนึ่งก็เป็น ผู้ช่วยนายเวร
ครับ
ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ครับ
ท่านพลตำรวจเอกเพียวพันธ์ดามาพงศ์
อ๋อครับครับ
ครับ แล้วก็ครั้ง ล่าสุดก็ขยับเป็น ผู้ช่วยนายเวรท่านผบ.ตร.ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ครับ
ก็ท่านพลเอกเพียวพันธ์ดามาพงศ์อีกครั้ง
อ๋อครับ
นะครับ
ครับ
หลังจากนั้นพอท่านเกษียณอายุราชการผมก็ ลงมารับราชการที่ เป็นผู้กำกับที่สถานีตำรวจนครบาลบางรักแห่งนี้ครับ
โอ้ครับต้องถือว่า ตำแหน่งท่านนี่สำคัญทั้งสิ้นนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือใกล้ชิดกับท่านอดีตผบ.ตร.
ครับ
นะครับท่านพลตำรวจเอกเพียวพันธ์ดามพงศ์นะครับก็ต้องถือว่าท่านคงต้องไว้ใจแน่ๆนะครับไม่งั้นเนี่ยคงไม่ให้มาอยู่ในส่วนที่ใกล้ชิดหลังจากนั้นพอท่านเกษียณก็ต้องส่งมาดูแลในจุดยุทธศาสตร์สำคัญของกรุงเทพมหานครตรงนี้นะครับโดยเฉพาะพื้นที่ของสน.บางรักนะครับเอ๊ะแล้วตอนที่ท่านมาที่นี่นะครับท่านมาถึงปุ๊บ
ครับ
ท่านต้องคงต้อง มาพบกับผู้ใต้บังคับบัญชา
ครับ
ท่านได้มีโอกาสพูดถึงในเรื่องของการมอบนโยบายต่างๆในการที่จะให้ผู้บังคับบัญชาปฏิบัติตามแนวทางของท่านอย่างไรบ้างครับ
คือโชคดีผมมาเนี่ยนะครับก็ เรียนรองผู้กำกับการฝ่ายป้องกัน รองผู้กำกับการฝ่ายป้องกันปราบปรามเนี่ยก็เป็นคนเก่า
ครับ
มีความรู้ความสามารถ
ครับ
รองผู้กำกับการฝ่ายสืบสวนก็เป็นคนเก่า
ครับ ครับ
มีความรู้ความสามารถการดำเนินงานก็เลยไม่ยุ่งยากนัก
ครับ
นะครับได้รับความร่วมมือจากผู้ใต้บังคับบัญชาและผู้บังคับบัญชาที่เคยอยู่ที่นี่เป็นอย่างดี
ครับ
นะครับส่วนนโยบายที่ ปกครองดูแลลูกน้องก็เป็นนโยบายทางของสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านพลเอกอดุลแสงสิงแก้วท่านได้มอบนโยบายไว้ ผู้บังคับให้ผู้ใต้บังคับบัญชาตามสถานีตำรวจก็มายึดถือปฏิบัติ
ครับ ครับ
นะครับโดยท่านให้ยึดถือประชาชนในศูนย์กลางในการ บริการ
ครับ
นะครับแล้วก็เน้นภาวะผู้นำ
ครับ
ใน ทุกระดับชั้น
ครับ
นะครับแล้วก็ เน้นสถานี ตำรวจเพื่อให้มีความพร้อมในการให้บริการกับพี่น้องประชาชนครับอย่างที่เรียกว่า
ครับ
one stop service คือพี่น้องประชาชนมาใช้บริการก็ให้มีความประทับใจให้เสร็จรวดเร็วสะดวกรวดเร็วประมาณนี้ถูกต้องครับ
อ๋อครับหมายก็ต้องถือว่าเขาเรียกปฏิบัติตามนโยบาย
ครับ
ยึดนโยบายของท่านผู้บัญชาการมาเลยใช่ไหมครับแล้วก็เอามาดำเนินการในการเขาเรียกดูแลพี่น้องประชาชนเพราะตรงนี้เนี่ยมันเป็นจุดยุทธศาสตร์
ครับผมครับ ครับ
เช่นอะไรบ้างก็เป็นเรื่องของแหล่งเศรษฐกิจ และคราวที่ผ่านๆมาก็มีเรื่องของเทศกาลที่รู้สึกว่าจะเป็นกลายไปเป็นเทศกาลต่อไปของกรุงเทพมหานครก็คือสงกรานต์
ครับ ครับ
นะครับก็ได้เห็นว่า เมื่อปีที่แล้วต่างกับปีที่ผ่านมา
ครับ
ใช่ไหมครับปีก่อนที่มีการเช่นปีก่อนอาจจะมีเหตุมากมายกว่าพอท่านได้เข้ามาดำรงตำแหน่งก็ทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันคลี่คลายไปในทางที่ดี
ครับ
เรียนถามท่านนิดนึงครับว่าท่านมีโครงการอะไรในเวลานี้ที่จะ นำไปสู่เรื่องของตอนนี้ใกล้ยุคของใกล้ช่วงของ AEC ครับ
ก็ตอนนี้จัดทำโครงการเกี่ยวกับล่ามภาษากลาง
ครับ
นะครับมีจัดครูที่
ครับ
เชี่ยวชาญด้านภาษาอังกฤษ
ครับ
นะครับแล้วก็นักศึกษา
ครับ
ที่ มีความรอบรู้ทางด้านภาษาอังกฤษครับ
เข้ามาเป็นเหมือนล่ามอาสา อ๋อครับ
เพื่อช่วยให้ข้าราชการตำรวจได้มีความรู้ภาษาอังกฤษเพิ่มขึ้นและเมื่อมีเหตุหรือมีคดีเกิดขึ้นเนี่ย
ครับ ครับ
เราก็จะร้องขอกลุ่มนักศึกษาพวกนี้
ครับ
เข้ามาช่วยเป็นล่ามในการแปล
ครับ
นะครับเพื่อสื่อสารกับ
ชาวต่างชาติ
นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่ประสบเหตุหรืออะไรทำนองนี้ครับเรามีตรงนี้อยู่
ครับ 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 อ๋อก็คือมีเขาเรียกว่าโครงการล่ามภาษากลางใช่ไหมครับสู่
ครับ
AEC ดีครับต้องถือว่าเป็นโครงการหนึ่งที่ตอนนี้มันใกล้เรื่องนี้ด้วยนะครับการเตรียมพร้อมของเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็ต้องมีการเตรียมพร้อมเรื่องนี้นะครับผู้บังคับบัญชาจะได้รู้ว่าที่สน.ตรงนี้เขาเรียกว่ามีการทำงานด้านนี้โดยตรงอยู่แล้วนะครับ
ครับ ก็พยายามพัฒนาอยู่ครับเพราะว่าตำรวจเรามีความรับรู้ภาษาอังกฤษน้อยบางกลุ่มที่ติดต่ออยู่กับนักท่องเที่ยวก็จะรู้มาก
ครับ แล้วมันต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรไหมเนี่ย
ไม่มีครับไม่มีครับเพราะทางที่มาสอนเนี่ยเขา
ออฟรีหมดแล้วฮะ
ก็ยินดีมาแล้วก็อาจจะดูแลเรื่องบางอย่างเล็กๆน้อยๆไปเท่านั้นเองครับ
ครับ ครับก็เป็นอาจจะเป็นอาหารการกินบ้างอะไรบ้างใช่ไหมครับ
ครับครับ
เอ๊ะอย่างนี้เวลาชาวต่างชาตินี่เข้ามาที่นี่เรายังมีจุดที่ให้เขาจุดบอกอะไรไหมครับว่าทางไหนไปยังไงอะไรเงี้ยเหมือนมีแผนที่อะไรพวกนี้มีไหมฮะ
เรามีครับมี
มีเรียบร้อยนะครับ
เรามีจุดรับแจ้งเหตุอยู่ที่ ถนนสุรวงศ์เป็นจุดศูนย์กลางที่อยู่ตรงบริเวณท่องเที่ยวของถนนพัฒน์พงศ์เลย
อ๋อเหรอครับ
ไว้บริการนักท่องเที่ยวที่มาสอบถามทางต่างๆหรือว่ามีเหตุเกิดขึ้นต่างๆก็จะพักที่จุดรับแจ้งเหตุตรงนั้นก่อน
ครับ ครับ อ๋อครับเดี๋ยวผมต้องขออนุญาตท่านผู้กำกับไปเยี่ยมชมสักนิดนะฮะ
ยินดีครับยินดีครับ
ว่าจะได้รู้ว่าไอ้ตรงไหนบ้างที่
เพราะตรงนั้นเราจะเตรียมข้อมูลเราจะมีข้อมูลในคอมพิวเตอร์ไว้ว่าอะไรต่างๆไว้สำหรับบริการนักท่องเที่ยวอยู่
ครับ ครับครับ ครับแล้วท่านมีวิธีการดำเนินเรื่องของคติประจำใจของตัวท่านเนี่ย คติพจน์ของตัวท่านเองเนี่ยแหละครับว่าในการปฏิบัติหน้าที่ท่านทำอะไรบ้างครับ
คือ